สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกช่องโจ้สองศรีแล้วก็หวยเด็ดสองศรีทุกท่านนะครับ สวัสดีนะครับ สวัสดีค่ำคืนวันที่ 24 วันนี้วันที่ 24 เนาะวันนี้วันจันทร์วันนี้วันจันทร์นะครับหวยลาวก็ออกไปแล้วหวยฮานอยก็ออกไปแล้วนะครับ ก็ก่อนอื่นที่จะมาดูการคำนวณหวยฮานอยวันนี้นะครับ วันนี้มีหวยฮานอยวันที่ 25 มาฝากนะ ก่อนที่จะไปดูหวยฮานอยนะครับ มาสรุปกันก่อนนะครับ มาสรุปกันก่อนว่า หวยออกอะไรบ้างนะครับมาดูตัวแรกนะครับหวยฮานอยพิเศษพิเศษออกไปที่833ล่างออกไปที่29นะครับตัวแรกนะครับ เข้าไปที่ตัวรองนะครับนี่ครับเข้าไปที่29ตัวรองนะครับ มีใครถูกบ้างไหมครับสายวิ่งนะครับตัวเด่นไม่ออกนะตัวเด่นไม่ออก ส่วนฮานอยปกตินะครับฮานอยปกตินะครับหวย ออกไปที่685นะครับล่างออกไปที่88แม่ งวดเมื่อวานก็ไม่ออก88อะไรอย่างนี้เนาะ อันนี้ถือว่าผิดนะครับผิดหลุดเลยนะครับหลุดเรียบร้อย หวยฮานอยปกติหลุดนะหลุดไปเลยนะครับก็ทีนี้มาดู VIP นะครับ VIP นะครับหวยออกไปที่601ล่างออกไปที่75นะครับ ออกไปที่0ทั้ง2ตัวนะครับให้0ไปนะครับเข้าไปที่เลข0นะครับตัวเจาะก็เข้าไปที่01อีก โอ้โหเข้าไปทั้งเจาะทั้งเด่นทั้งรองเข้าหมดเลยวันนี้ เป็นวันของฮานอย VIP พูดผิด เข้าเต็มๆนะครับก็ยินดีกับสมาชิกที่ถูกรางวัลด้วยนะครับ สมาชิกทุกท่านถูก5 บาท10 บาทค่าปลาทูก็ยังไงก็ ทำบุญด้วยนะครับพรุ่งนี้ทำบุญด้วยนะอย่าลืมทำบุญกันด้วยนะครับทีนี้มาดูหวยลาวนะครับหวยลาว นี่ครับหวยลาวพัฒนานะครับ หวยลาวพัฒนาหวยออกไปที่630 604แม่นะครับ ก็ออกไปที่604นะมันจะเป็น8008ให้เราก็ไม่เป็นนะโอ้เสียดายดูดิโอ้โห นะครับ ก็ให้ไปที่8008แล้วก็8338นะครับก็ ขอโทษขออภัยนะครับขอโทษขออภัยสมาชิกนะครับขอโทษขออภัยจริงๆนะครับหวยลาวก็ยังเป็นอีกหวยหนึ่งที่เราหลุดอีกแล้วนะครับหลุดอีกแล้วไม่ได้เข้าต่อเนื่องเลยนะครับ ก็ยังหลุดนะครับอย่างนี้ถือว่าหลุดนะขอโทษขออภัยสำหรับหวยลาวนะ สำหรับใครที่ว่าคาดหวังหวยลาวนะครับก็ ทีนี้มาดูนะครับมาดูหวย ฮานอยวันนี้ดีกว่าฮานอยวันนี้ดีกว่ามาเริ่มงวดใหม่กันดีกว่าเนาะ หวยฮานอย ฮานอยพิเศษ ใส่ไข่ ปกติ VIP วันที่ 25/5/64 ช่องโจ้สองศรีนะครับ นี่ครับ นี่ครับ ประมาณนี้เลย นี่ครับ ฮานอยพิเศษวันนี้นะ ทีนี้มาดูกันเลยว่า หวยออกอะไรกันบ้างนะครับ ก็หวยตัวแรกนะครับ VIP เอาพิเศษก่อนพิเศษก่อน ฮานอยพิเศษนะครับฮานอยพิเศษหวยออกไปที่ 8 3 3 ล่างออกไปที่ 29 นะครับ หลายคนถามว่าคำนวณยังไงนี่ครับตามตัวโยงเลยครับอ่ะทีนี้ผมจะคำนวณให้ดูก็ได้อ่ะ8บวก2 3บวก9นะจะได้ไม่งงนะว่ามายังไง8บวก2เท่ากับ0ครับ2บวก9 9 10 11 12 2นะครับก็จะได้ชุดเด่นออกมา ไม่งงแล้วเนาะว่าตัวเลขมาจากไหนชุดเด่นแล้วก็ชุดรองนะครับชุดเด่นในที่นี้ก็คือเลข0ชุดรองก็คือเลข2ก็ได้ตัวเด่นกับตัวรองออกมานะครับ แต่ผมก็จะไปจับตัวเด่นเหมือนเดิมนะตัวเด่นเหมือนเดิมเพราะว่าตัวรองก็เลข2เหมือนเดิมงวดที่แล้วก็เลข2เนาะ มันจะมาตัวเดิมแรงหนานะ ตัวที่แล้วก็2นะอ่ะทีนี้เด่นมาแน่นอนนะครับมาดูตัวเจาะกัน ตัวเจาะนะครับก็จะได้3ใช่ไหม1 3 0 5 0 6 0 7 0 8 09 04นี่ครับตัวเจาะ6ตัวตัวเจาะ6ตัวเจาะ ก็เล่นได้เลยนะครับพอค่าประทูพรุ่งนี้นะครับได้แน่นอนตัวนี้นะครับ ทีนี้มาดู ฮานอยปกตินะครับปกติ ก็เข้างวดเว้นงวดเนาะ ก็งวดนี้ก็ถือว่าหลุดแต่งวดก่อนก็ถือว่าเข้านะ ฮานอยปกติหวยออกไปที่685ล่างออกไปที่88แม่นี่ชอบ8เหลือเกินนะครับ หลักการคำนวณก็เหมือนเดิมครับ6 8 5 8ผลลัพธ์ที่ได้ครับ4 3ตัวเด่น ตัวรอง ตัวเด่นก็คือเลข4ตัวรองก็คือเลข3นี่ครับ ประมาณนี้เลย ส่วนตัวเจาะครับแน่นอนตัวเจาะก็คือเลข4ของเรานั่นเอง ตัวเจาะครับตัวเจาะก็จะได้4อะไรเดีย0 4 1 4 2 4 3 4 5แล้วก็4 6หวย6ตัวครับเหมือนเดิมครับ นี่ครับ6ตัวเหมือนเดิมทุกอย่างเลย นะครับ ก็ชอบก็เล่นครับผมไม่ชอบก็ ดูเฉยๆนะ แต่ผมว่ามานะเพราะว่ามันเข้างวดเว้นงวดงวดนี้ต้องมาแล้วแหละนะครับ แน่นอนผมว่า เลือกซื้อได้เลยนะครับตัวนี้นะครับ ทีนี้มาดูฮานอย VIP ที่เราเพิ่งเข้าไป VIP นะครับ VIP ก็601นะครับที่หวยออกไปแล้วก็75โยงนะครับโยง6กับ7แล้วก็1กับ5นะครับผลลัพธ์ที่ได้นะครับก็จะได้ตัวเด่นออกมา แล้วก็ตัวรอง ตัวเด่นก็จะเป็นเลข3ตัวรองก็จะเป็นเลข6นี่ครับ เห็นไหมเห็นไหม ตัวเด่นกับตัวรองนะออกมาเรียบร้อยนะครับ ก็จะได้ตัวเจาะออกมาครับตัวเจาะ งวดที่แล้วตัวเจาะ01เข้าเต็มๆนะครับเดี๋ยวผมขอดูก่อน7สูงต่ำต่ำต่ำแล้วล่ะนะครับก็จะได้เป็น31 32 33 34 35แล้วก็36ครับ ตัวที่น่าจะมานะตัวเจาะ มาแน่ๆครับพรุ่งนี้ นี่ครับประมาณนี้เลยนะครับ ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับส่วนหวยลาววันนี้ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับก็ส่วนหวยฮานอยก็เข้าไป2ฮานอยเต็มๆนะครับก็วันนี้ถือว่าเป็นงวดที่6นะครับเข้าไป6งวดติดนะครับ ก็ยินดีกับคนที่ถูกรางวัลด้วยเนาะ ยังไงเป็นกำลังใจให้กันด้วยครับใครอยากร่วมทำบุญก็เหมือนเดิมนะครับผมจะทิ้งเลขบัญชีไว้ที่ใต้คลิปนี้นะ อย่าลืมนะครับวันที่30นี้ใครอยากร่วมทำบุญใครอยากไปทำบุญด้วยกันที่วัดพระบาทน้ำพุเรียนเชิญนะครับ ก็ช่วงเวลาช่วงไหนเดี๋ยวแจ้งอีกทีหนึ่งวันที่29เดี๋ยวผมแจ้งอีกทีหนึ่งว่าจะไปช่วงไหนอะไรอย่างนี้เนาะ ก็ยังไงต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้สวัสดีครับ